สำหรับคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูการอยู่บนสวรรค์เป็นขั้นตอนแรกของชีวิตหลังความตาย แต่มันไม่ใช่ตอนจบสำหรับพวกเรานะครับ พระคัมภีร์ก็สอนเราว่าเมื่อเราตายฝ่ายร่างกาย จิตวิญญาณของเราจะไปอยู่บนสวรรค์กับพระเยซูจนวันสุดท้าย แต่เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมานะครับ พระองค์จะทำให้คนของพระองค์เป็นขึ้นมาจากตาย คือจิตวิญญาณและร่างกายของเราจะกลับมาอยู่ด้วยกัน แต่ร่างกายเนี่ยจะไม่ใช่ร่างกายที่เสื่อมสลายได้ แต่จะเป็นร่างกายใหม่ที่เป็นเหมือนร่างกายของพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์สอนเราว่าโลกจะถูกสร้างขึ้นใหม่ เป็นโลกใหม่ที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย โลกใหม่นี้แหละนะครับ จะเป็นที่อยู่อาศัยของพระเจ้ากับคนของพระองค์ตลอดนิรันดร์ เราจะอยู่บนโลกใหม่พร้อมกับร่างกายใหม่ และจะครอบครองร่วมกับพระเยซูตลอดกาล ทั้งหมดนี้นะครับ เพราะพระเยซูยอมเสียสละเพื่อพวกเรา คือพระองค์ยอมสละชีวิตบนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากตาย เพื่อสร้างพวกเราและโลกของเราขึ้นมาใหม่